ขอกราบสบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย พี่น้องทางต่างประเทศ และก็พี่น้องทางประเทศเพื่อนบ้านของพวกเฮาเนาะ และก็พี่น้องทางประเทศลาว มื้อนี้คอนสวรรค์เองก็สิได้มารีวิวการต่ำสาดผือ หรือว่าการทำ Ttbha กกเนาะพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮา คือเห็นอดีตเจ้าของให้ไปหาลกผือต่ำสาด ก็เลยมาสิมาต่ำสาดซอยเอื้อย พี่น้อง อันนี้ฮะ อันนี้คือผือที่ว่าเฮาลกมาจากหนองเนาะพี่น้อง ลกมาแล้ว แล้วเฮาก็มาซ่อม แล้วก็มาตากให้มันแห้ง แล้วก็มาสอยนะพี่น้อง สอยแล้ว หลังจากที่ว่าสอยแล้ว เฮาก็มาตบน้ำย้อมสี มาย้อมสี มักสีใดแล้วก็เฮาก็ย้อมตามใจเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้คือสีม่วง สีม่วง แล้วก็อันนี้ก็สีเขียว จักหน่อยคอนสวรรค์สิต่ำสาดให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง เพราะว่าอดีตของคอนสวรรค์หาเคยต่ำสาดขาย บ่ได้ลืมได๋ อาชีพเก่าฮะ นี่กี่ต่ำสาดก็ดีพี่น้อง จักหน่อยคอนสวรรค์สิต่ำสาดให้พี่น้องป้องปายเบิ่งว่าเป็นหรือบ่เป็นหั้นนะ อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกัน และอยากให้ FC เบิ่งนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ผืนละ 80,000
คอนสวรรค์ต่ำเฮาบ่ได้เอาละ ผืน 80,000 ผืนละ 500 บาทได๋
บ่ 80,000
ผืนละ 500 บาทโลด
อันนี้ของ
บ่แล้ว ของในรีวิวของเพิ่นอันนี้
อันนี้ฮะ คอนสวรรค์สิลงมือเองพี่น้อง สิลงมือเอง สิต่ำสาดให้พี่น้องป้องปายเบิ่งได้บัดนี้ฮะ
ยาว 3 เมตร
คือเห็นอดีตเจ้าของตะกี้ไปลกผือมาต่ำสาดกับแม่ โอ้ย ความทุกข์ความยากพี่น้อง อีหลีอีหลอฮะ นี่ อันนี้ผือเนาะ ผือที่ว่าเฮาไปลกมาจากหนองจากบึงหั้นนะ มาแล้วเฮาก็ตากแดดให้มันแห้ง แห้งแล้วเฮาก็มาสอย แล้วเฮาก็มาย้อมเป็นสี เฮามักสีใดเฮาก็ย้อมตามใจของเฮาเนาะ พี่น้องป้องปาย เดี๋ยวคอนสวรรค์สิต่ำสาดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง คือผือที่ว่าเฮาไปลกมาจากบึงจากหนองเนาะพี่น้อง เอามาแล้วเฮาก็มาซ่อม ซ่อมมัดเป็นกำเป็นกำ แล้วก็มาตากให้มันแห้ง หลังจากที่มันแห้งแล้วเฮาก็ไปซอยเส้นน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง ตามที่เฮามักหั้นนะ
บ่ กินวัด
ต่ำสาดเด้อพี่น้อง อาชีพเก่าคอนสวรรค์บ่ได้ลืมนะ มันเป็นนำกี่นะ มัน
เป็นนำกี่ เออ เป็นนำกี่ เป็นนำกี่ กี่
อยากไปเอาเด้เนาะ มันขากอันนี้ผือหั้นนะ อาชีพเก่าคอนสวรรค์ได้ พี่น้องป้องปาย บ่ได้ลืมได้ เรื่องเฮ็ดสาดเฮ็ดลายฮะ เป็นหมด
แล้วเอาพือมา มันจะกำมันกำหูกำขาย
วางหันน่ะได้ผู้ว่าสิมานพาเฮ็ด อันถ้วยใบตองใบแตงค่ะก็มีใส่
มันกูเก่งเลยถ้ามาตำหูไว้
ย่างไปเจ้า
แบบว่าเฮาเข้ามานั่งในกี่เลยคือว่าผีมันจับอยู่แหละ เออผีหูข่อยจับมัน ฟื้นคืน
บ่เคยเห็นเนาะ
เขาเคยเห็นเนาะ เขาเคยต่ำสาดแต่กับอีแม่แต่กี้อะเด้
งามภาษา
เมื่อปีหนึ่งเราได้ปืนเป็นร้อยปืนบัวละ
จะแม่นค่ะ
เรื่องลายสาดนี่เฮาเป็นหมด ตกแกงนะ
แม่มันเห็นกระงามกว่าหมูก็อยู่
งามหมดแล้วสาดอัน
งามได้สาเรา
สาดหญ้าทรายหญ้าซาตะกี้มันก็แม่นอยู่ในหันโลดแหละ
เออกงกับงาม
บ่งามลายสาดไม่เท่ากงค่ะ
สาดถ้าเอาขายปืนหนึ่ง500
เราเป็นแต่ข้าหงหมอไม่เท่ากงค่ะลายอื่นเราก็บ่ได้เป็น
ปืนหนึ่ง 500 บาทได้พี่น้องสาดคอนสวรรค์ขายฮะ โอ้เขาได้มีหมูไปเอาเขาไปเอาแล้วคือฮะ
ทาง 500 บาทเขาบ่มีเงินได้น้อย สัวเขาพื้น500 บาทอิงตาม
เจ๊
อันนี้ฮะเพิ่นขายพื้นหนึ่ง80อันพื้นใหญ่คือสี่พื้นละแสนเนาะเติร์ด
อันนี้ฮะ70ก็ได้80ก็ได้ หากบริลุทำนั่นแน่นหนาดี ย่องเอาเองได้ว่า
จะแน่นนี่
ทำสารเขาแล้ว
เดี๋ยวชนี้ก็ไปทานว่านคนก็ลงไปปูหนังด้วยนะ
เออมันได้บุญเลยเนาะ
ไปทานเหือทานแห้ง
เขามีทานแบบนี้
อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพแข็งแรง
เป็นทานแล้ววัดบ้านเฮาเฮาก็เอาลงคุปี
อันทั้งลูกวัดป่าวัดทานกับวัดบรรดุงกับทานแล้ว ในการวัดบ้านนั้น หินภู โอ้ยจะให้แขกเห็นวัดเดือนหินภูแขกไม่ต้องแปลกคือยังไง
นางนุ่งการไปแจ้งไม่แจ้งเนาะมื้อนี้
อันเชือกฮะ ลูกอะไรเฮียซื้อ
แต่
65
ลูกหนึ่งนะ
60 60 65
หวานมีแต่35เนาะว่าเนาะ
65อันเดียวนะ
65
โอ้
ใช้เลยมันใช้
โอ้
เออ
ลูกไฟนะฮะ
การ
ตกเตียงนะ
ลบบ่ลดลง
เออ
มันจะดื้อ
ลูกหนึ่ง60กะ100กว่าบาท เงินเฮาอ่ะมันเปิด
มันเพิ่มแห้งโพดเนาะ
เพ้อแห้งจนยาน
หักของสีผัดแพง
จักโมง
แม่น
ไป
ฮะ
อาชีพเก่าเด้อพี่น้อง
พอดีนะ
อาชีพเก่าคอนสวรรค์บ่ได้เคยลืมได้
บังเทิง
ตำสาด
พอดีบอก
ฝีมือยังดีคือเก่า
นั่นคือเก่า ເຮົາຕີເບື້ອງນີ້ໃຫ້ມັນພໍດີກັນນະ
เออ
มันการลงตามกันไป
ตีเข้ากันเลยบัดอันน่ะ
ไปนะ
บัดไปฮอดผูกมันก็ทำกันหัวสะอาด
นะ
นี่กันนะ
แปลว่าอันนี้มันเป็น
มันน่าแพ้
น้ำอันตีนมันซื่อๆ
เป็นนำตัวนี้บ่
ตีนมันตีนตรงเบื้องน่ะมันขึ้นสูงค่ะนี่
ฮอด15ได้บ่ ฮอด10บ่7 8โอ้ย คือย่อมาถ่ายครับ อีเกอร์เห็นเต็มมาเลยแม่นบ่ บ่มีเวียกก็พอเฮ็ดได้
เพราะเฮ็ดที่เขาก็ตำเพนที่เขาก็แล้วอันนี้นะเพนนะฮะ
บายได้ยัง
ใบคันว่าเมื่อได้เข้าซอยกับใบนั่นนึง
ตัวเฮาตำมามื้อหนึ่งสองผืน
นะ เจ้าก็สิเข้า
มื้อหนึ่งสองผืน
แต่เช้าแน่
ผืนหนึ่ง4 ชั่วโมง ได้เพื่อเฮาออก
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ
แม่น
ได้
แต่แน่ว่าตั้งใจต่ำมาเรียน3 ชั่วโมงครึ่ง ต่อคืน กว้างนี่จักเมตร3นะ
อันกว้างทางกว้างในเมตร6
เออเมตร6ทางยาวอ่ะ 3บ่
ทางยาวนี่เมต 3 เมตร 9
3 เมตร 90
แม่น3 เมตร 9 เซน
3 เมตรปลายเนาะพี่น้อง
3 เมตรปลาย
จะคนพากันไปเอาเพ
สามคน ไม่ซื้อแน่แล้วก็อันกับผู้ขับรถ
ถ้าอยู่พื้นมันก็บ่ได้กัดเสือกเนาะ
บ่แล พื้มพอเฒ่าแตกได้ปันให้อันนี้แหละมาอันถ่ายแขวมัน
อันนี้อะไร
หากระถ่าย
อันนี้คือ ต่ำสาดเด้พี่น้องต่ำสาดผือหรือว่า ทอ
ท่อสาด
เสื้อ เฮ็ดด้วยกก ภาษาไทยก็ได้ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยเห็นนั่น ต่ำสาดแล้วเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องปองปายพี่น้องทางต่างประเทศเฮาก็ได้ เพื่อสิเป็นแผ่นสาดก็บ่ง่ายนะ
อย่ามาเด้อน้องดาวมาอีกแม่สิแทงเจ้า
12แล้วบ่ คือก็อ่อนๆคักๆเนาะ
อืมพื้นอะไรก็หลายแท้ๆเขาบ่จักว่าเจ้าอยากเอา
ป๊าดโธ่
เขาบ่จักเจ้าอยากเอา
คือน้ำมันนะคือน้ำใหญ่
น้ำเพียงได้น้ำมา
น้ำหันเตี้ยคือข่อยนี่เพียงแอว
คือชูเฮานี่เพียงนี่แหละเนาะ
โอ้คือเจ้าก็เพียงกลางขา
อืม
คือหาโอ้ยสูงคือเจ้าน่ะดึงเอาดึงเอา คือข่อยนี่เทิงดึงเทิงเกี่ยวข่อยเมื่อยดึงแล้วข่อยก็เกี่ยวเอา
ปีหน้าแหละชวนเฮานี่เด้อ
ส่วนอยู่ดอกคันหูว่าอยากไปฮะ
เอาอยู่ว่างๆเนาะ
อืมอยู่ว่างๆก็ตำ
เราบ่ได้ไปไส
ตำสิช่องมือแผ่นหนึ่งก็เอาสิ
บ่แม่นว่าสิอันนั้นได้เอาใส่เหือขึ้นมาโลดใส่เหือขึ้นมาแล้วก็ใส่โหลดโลดบ่แม่นสิแบก แบบว่าเฮาลงไปเอานี่เฮาก็ใส่ เอาแล้วก็ฮุบใส่เหือโลดเอาแล้วก็ฮุบใส่เหือโลด แบบว่าเต็มแบกแล้วถิ่มใส่เหือโลดหั่น
เวลาเล็กมาซื้อเป็ดสิ
อ่า ซื้อเป็ด ยังอยู่100,000เพิ่นว่าสิลงคันมาให้เพิ่นว่า
เลยนะคุณถือคุณแม่โอ้นคุณแม่ซีนะ
เออ มันได้
ผู้ถ่ายเอาทูไม่แขะไม่แขะ จะได้เป็นไง
มาชมกูตามสาดได้เลยเด้อ
ว่ายังก็เอาแล้ว
เออ
บ่มีเวียกแล้วมาชมกูตามสาดโอ้ย
ว่าได้เบิด มันผูไวๆใส่
เมื่อดาว เมื่อดาวมา
ผูไวๆใส่กันทำบ่ได้โดนได้ตำ
เออ ข่อยแย่ข่อยบ่ได้ไว้ได้นางจ้อยไล่ ข่อยแย่บ่อยากไว้
เด้งแม่ว่าเรื่องเงียสาดที่หนึ่งลูกเด้
อ่า
ไว้บ่
ไว้ เรื่องผูกพันไว้พัน มือซองแผ่นตามมือแต่ อยากตาย
ฉันอยากตายคือกันไล่ต่ำมันก็นางจ้อยก็เอามือละ
ตามมือซองแผ่น
คันเอามือสองแผ่นก็ฉันอยากตาย
มือสองเดียว FL เด้อ
คอยตำอยู่ช่วงน้ำรังนี่พื้บักยาวๆหยิดยาวไม่ใช่ได้สารนะตามมือช่องแผ่นช่องแผ่นก็ไม่ว่าแต่
แม่น
อันนี้มันละเฮาบ่ได้เอาได้
ช่วงแบบ
มันเส้นเดินเฮาบ่ได้เอาเลย
เออ
เฮาทิ่มเลย
อันนี้ก็ติดเล็กน้อยนั่นแหละ
ใจมันฮะ
เออ
แม่นเฮาทิ่ม
เต้ก็อีกชออีกกระถิ่นเลยเองใจยังบ่ได้เอาเลย
เอาติดเล็กน้อยพอได้มา
มาเลยเฮาแย่บ่เป็นแล้วมันผิดกับชาเลยแต่เฮาแย่เป็นเลยมันหลุดตามลายมันฮะ
เอาผีกเอา
ผิดเอาก็ได้
ผีกเอาเหลี่ยมตัวมันบ่เป็นแขวดิเพิ่น
เต็งแย่หัน
ต่ำสาดพี่น้อง
เต็งแย่หันตะกี้เราฮอดุฮอเดียวแล้วชาวจันทร์ตามกันชาวจันทร์เขาจะมาท่วงเลย
มาลื้อฟื้นอาชีพเก่าบ่ได้ลืมดอก
เขาจะมาท่วงว่าว่าผู้แย่ก็คักอันนี้ละเอียดดีว่าผู้แย่ก็ดีว่าบ่ได้มีใจขึ้นเขาภาคว่ะ เที่ยงบลอดเขาว่า พวกเขาผิดมันในมือเขา เอาอารมณ์ทางลูกใจมันก็ดี
ป้าจันเราแห่งคนละเอียด
มันขึ้นกับผู้แย่ เต้งแมวแต่แย่เต้งบอกเขาเลยเลย เบิ่งแน่แย่ใจมันก็ขึ้นเขาบ่เอาลงมาลุมมือลุมไม้เตีว่าใจมันนะว่าบอกมานะ แล้วเพื่อเปลี่ยนกันผัดนี่เปลี่ยนกันแย่นี่ เอามันขึ้นน้ำเฮาแย่แล้วสลัดไปได้
ธรรมชาติ เห็นลาย
เอาใจมันขึ้นมันก็ห้อยขึ้นเลยค่ะเฮา
ภาคใส่ขางมัน
สะอาดพี่น้อง เฮ็ดด้วยผือ ธรรมชาติ
แค่ขึ้นไปทางนั้นเขาก็ไปเอากันสารคือมันตาม ไปได้เกินไปเลยวัน เดี๋ยวนี้เขาจำขาดพื้นเลยขาดย่างมันเป็นตาอะไรอย่างเงี้ยมันคู เอาไว้คู
เอาไว้มันก็หักออก
อืม
แบบมันเสียคุณ เอาไปไกลเลยพี่น้อง
ได้บ่ ได้เขา
ไกลสองเส้น แง่มวน
ผู้แย่กะมาแต่วัดพี่น้องเอ้ย
เอา
ก็เลยเพลิดเพลินไปนำ
ม่วนสติ
<laughs> ก็เลยม่วน
ม่วนไปเลย
คือในวันที่จะไปนาเนาะ
ไปตัดข้างหมกแตง
10แล้วบ่ มาฮอดนี่คอนสวรรค์ก็สิได้ขอโจบคลิปนี้ไว้ซะก่อนเด้อ พี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ มาลื้อฟื้นอาชีพเก่าพี่น้องตำศาสตร์พื้นยังบ่เคยลืม
นางดาวมหาลัยคือได้สวยงามแท้
ฝากพี่น้องป้องปายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ ขอกล่าวคำอันนี้ฮะคือศาสตร์ที่ว่าต่ำเป็นแผ่นออกมาแล้วเนาะพี่น้อง งามผู้ใด
ความสวยความงาม
ต้องการเนาะศาสตร์ผือ
เลยต้องการแผ่นหนึ่ง80,000
หรือว่าเสื่อทำจากกกเนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยก็ดี
แผ่นหนึ่ง300 บาท
อันนี้แผ่นหนึ่งเพิ่นขายอยู่300 บาทอาชีพเก่าคอนสวรรค์ก็ขายศาสตร์นี่แหละตำศาสตร์ขายพี่น้อง งามนี่ลายมันผู้ใดต้องการมาเด้อเฮือนมาเสิร์ชมันก็กกลงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นตำศาสตร์ขาย FC กะซ่อยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่
เงินกีบ 80,000 เงินบาทละ 300
ถ้าผู้ใดเอาเงินกีบมาซื้อกะ
100,000
80 90 นี่แหละ เพิ่นขายอิงตามผืนน้อยผืนใหญ่พี่น้อง อันนี้คือผืนที่ว่าเพิ่นตัดออกจากกี่ที่ครสวรรค์ต่ำออกแล้วเนาะพี่น้อง